นี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาหรือไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ
นี่
ก็ฝุ่นบ้านคุณอัน เอ้ย คุณผู้หญิงมันเยอะดิคะ น้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ
นี่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไง คนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย นี่รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมด ไป
ค่ะ คุณผู้หญิง
ไปสิเร็วๆ คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นได้แค่คนใช้ ทำไม มองหน้า ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
ตอนนั้นฉันเป็น
น้อย
นอน นอน
นี่แกเป็นใคร เข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
ผมเป็นแฟนของน้อย มาหาน้อย พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้าน ผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามา
นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป
นอนช่วยหน่อยด้วยหน่อยอยากกลับบ้าน
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ
พวกฉันไม่ได้ทำ แต่แฟนแกมันทำงานไม่ได้เรื่อง อันก็เลยแค่สั่งสอน เงินเดือนตั้งหลายพัน แต่ทำงานไม่ผ่าน มันก็ต้องโดนแบบนี้ละเว้ย